ฮับ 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 ฮับโอ้โหเพลงนั้นมันจริงๆครับ ฮับ ฮับ ฮับจับโอ้โหกูบ้าไปแล้ว มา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 ทำงาน โอ้โห ฟังทีไรก็มัน ฮับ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  ฮับ ฮับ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 อือหือฮับ ฮับ ฮับฮับ ฮับฮับฮับ ฮับฮับ ฮับ ฮับโอ้โหมันมันดีจริงเว้ย ฮับฮับฮับเอาเต้นด้วยกันทุกคนเต้นด้วยกันดิฮับ ฮับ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  ฮับโอ้โหเพลงบ้าเพลงบออะไรวะ โอ้โห ฮับ ฮับเอ้ยพอแล้วพอแล้วโอ้โหพอแล้ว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 พอพอพอโอ้ยพอแล้วพอแล้วเพลงแม่งมันเกินโอ้โหมันจะมันไปไหนเนาะ กราบสวัสดีผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยทำไมทรงผมกูมันเป็นเหี้ยอะไรแบบนี้วะเนี่ย วันนี้ครับผมกลับมาอีกครั้งสำหรับการ สูบน้ำสระนะผมนะสูบน้ำนะผมเดี๋ยวไปดูเกมกันนะเดี๋ยวผมกลัวเกมมันเด้ง เดี๋ยวไปดูกันไปดูไปดูกันไปดูกันเหรอมาดูกันมาดูกันนี่เลย นะผม ครับโอ้โหเพลงมันมันดีจริงๆเพลงเนี้ยนะ เฮ้ยใครเอาอะไรมาเทไว้เนี่ย วันนี้นะครับผมเราจะทำการดูดน้ำ หาปลานะครับผมแล้วก็เอาเขาเรียกว่าอะไรกำจัดพวกเอ่อเศษซากอะไรออกไปให้หมดนะทุกคนนะโอเคนะครับ โอเคนะครับนะครับ ไหนอะอยู่ไหนอะนู่นนู่นนู่นข้างล่างข้างล่าง อ่าข้างล่างนู่นนู่นนู่นบ่อน้ำเราอยู่ข้างล่างนู่น อ่า วันนี้เราจะกำจัดวัชพืชในแปลงนี้ออกนะครับผมนี่ สวัสดีครับ <coughs> ครับ ครับครับครับโอ้โหเพลงมันมันดีจริง เดี๋ยวเราจะดูดน้ำตรงสระนี้ออกแล้วก็กำจัดวัชพืชออกให้หมดเลยนะทุกคนนะมันจะมีท่อนไม้มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยในเนี้ยนะผมนะ แล้วเดี๋ยวเราจะออกให้ดูนะทุกคนนะโอเค เดี๋ยวเราเออเขาเรียกว่าอะไรอ่าผมเรามีต้นไม้หรือเปล่าวะเนี่ยเรามีต้นไม้หรือเปล่าวะอ่าเชอไม่มีต้นไม้สักต้นเลยว่ะ โอ้โหมอดต้นไม้หายไปไหนวะเนี่ย โอ้โหอะไรครับเนี่ยฮัลโหล โจ๊ะมันไม่เหมือนภาคยี่สิบสองเนาะเดี๋ยวนี้เราจะดูดน้ำบ่อนี้นะคนโดยเราทำการซื้อรถดูดน้ำก่อนเลย วันนี้มันเป็นบ่อใหญ่ใช่ไหมผมคืออันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะดูดได้หรือเปล่านะในแมปนี้นะก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะผมก็เลือกสีไปผมชอบ สีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินอะไรเงี้ยผมชอบนะทุกคนเนี่ยสีน้ำเงินชอบนะ นะครับอันนี้ก็เลือก ที่อะไรก็ไม่รู้ อ๋อเลือกล้อ เหยียล้อใหญ่แล้วกันเนาะ <coughs> เลือก skin นะครับผม อ๋อสีเลือกสีไปเลือกสีไป อ๋อ อ๋อทางข้างหลังมันมีเอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วไหนเครื่องดูดมันมันไม่มีเครื่องดูดนะเนี่ยมันไม่มีที่ดูดเลยนะเนี่ย มันไม่มีตัวต่อดูดเลยนะเนี่ยกูจะซื้อไปทำไมเนี่ยโหล เออ แม่ นี่รถดูดอยู่นี่โอ้โห รถดูดเป็นรถดูดคันเดิมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสายยางก็จะเอา สายยางตัวนี้ตัวเดิมไปนะผมเอาเป็นสีน้ำเงินไปนะครับผมสัก สองเส้นสามเส้นไปเนาะ แล้วก็เอาเส้นเล็กนะผมเพื่อที่จะไปปล่อยน้ำทิ้งนะผมนะ สักเอ่อ สามเส้นเหมือนกัน นี่ สามเส้นนะผมเดี๋ยวเราไป วัดที่เอ่อนี่เลยนี่นี่นี่ เอาแล้ว แล้วสายยางเราอยู่ไหนอะเอาไอ้ชิ้นก็ตีนเอา สายยางผมอยู่ไหนอะ เอา เอาสายยางเราซื้อไม่ได้เหรอ โอ้โหอะไรครับเนี่ยทำไมมันซื้อไม่ได้อ่ะ อย่าบอกว่าตังค์หมดเนี่ย ไม่หมดดิ ทำไมสายยางซื้อไม่ได้อ่ะ เอาเชื่อ อะไรวะสายยางซื้อไม่ได้เฉยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ขยับออกมาดิ ทำไมซื้อไม่ได้อ่ะ โอ้ผมไม่อยากออกเกมเข้ามา เนี่ยมันบอกว่าซื้อไม่ได้อ่ะมันบอกมันทำไมวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันบอกว่าพื้นที่ถูกถูกปิดกั้น ทำไมอ่ะมันปิดกั้นตรงไหนกูปิดกั้นตรงไหนเนี่ย เออไอ้นี่แน่นอนเลยเนี่ยไอ้พวกนี่แน่นอนเลยเนี่ย คือเราต้องเอารถแมคโครมาตักออกแล้วเนี่ย โอ้โหชิบหายแล้ว เจ้ารถอะไรมาดีวะเนี่ยโอ้โหมีดูซานคันเดียวโคบัสุโอ้โห โคบัสุจะตักได้เปล่าเนี่ยน่าจะได้อยู่มั้งเนาะ เมื่อกี้มันก็ไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วโคบัสุเนี่ยโอ้ย แม่ คือมันมันซื้อไม่ได้แล้วทำไมพวกอย่างอื่นมันซื้อได้วะเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเก้าอี้ก่อนทุกคน หุยแม่งยุ่งยากยิ่งหายเลย เอาเปลี่ยนกันสดๆนี่แหละเอามา เออ โอ้อะไรวะเนี่ย ไม่มันมันไม่เกี่ยวกับงานแมคโครเลยนะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวผมจะเอาแมคโครมาไอ้ทำการนี้นะทุกคนโอ้ยอย่าเด้งดิอย่าเด้งดิใจเย็น เออ จะเอาแมคโครมาทำการแบบตักพวกปุ๋ยพวกอะไรออกนะครับ อ่า แป๊บอ่าเทออกไปก่อนเออ คือมันต้องแบบใช้ปุ๋ยใช้อะไรนะผมนะมันต้องเอ้ยมันต้อง มันบอกให้มันบอกว่ามีสิ่งกีดขวางอ่ะนะครับผม นะครับผมมันเราคือเราต้องเอาออกอ่ะพูดง่ายๆ นี่มีสิ่งกีดขวาง อ๋อไม่รู้ว่าอะไรน่าจะเป็นในพวกนี้แหละ ซึ่งมันน่าจะวางทับกันได้นะไอ้พวกนี้เนาะ คิดว่ามันน่าจะวางทับกันได้นะ ขับมองนี้ดีกว่าวะ ปึ๊บเดินหน้าเดินหน้าปึ๊บดันตัวเดิน แมบ เราดันฟางได้ไหมดันไม่ได้วะ เราเปิดโหมดทะลุนะทุกคนนะ ปึ๊บ โอเคมาดูดิมันจะซื้อได้หรือเปล่านะ เออ มาดูมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน อ่ามันซื้อได้เปล่าปั๊บปึ๊บอ่าดีมากไอ้หนูมึงดีมากเลย ดีมากเลย ดีมากไอ้หนู ไอ้หนูตายแน่ตายแน่ไอ้หนู ผมว่าน่าน่าจะน่าจะใช่เอ่อน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ เราต้องดันไปไกลนะทุกคน อ่าดันไปไกลเลยอันนี้กูคลิปอะไรทำคลิปอะไรวะเนี่ยฮะผมทำคลิปดูดน้ำนะเนี่ยฮัลโหล ผมทำคลิปดูดน้ำนะเนี่ย เออใจเย็นครับผมดูดน้ำเอาไว้ทีหลังครับเออมันถ้าซื้อสายยางไม่ได้มันก็ดูดน้ำไม่ได้อยู่ดีอะนะครับผม นี่ฟังเสียงโคมสูกระหึ่มกระหึ่มไปก่อนแล้วกันเนาะ คือหรือว่าหรือว่ามันกอตัวนี้วะหรือว่าตัวนี้วะที่มันทำให้รถซื้อไม่ได้เนี่ย สายยางซื้อไม่ได้เนี่ย หืม ตัวนี้ใช่ปะนี่ตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหมไอ้หนูใช่ไหม เออไอ้หนูเลย เอ็งนี่ช่างมึนซะเหลือเกินนะ โอ้โหรู้ไหมว่าอ้วจะทำอะไรนี่ นะครับผมนะ ถอยหลังดิถอยหลังดิพี่ นี่มาลองดูว่าซื้อได้หรือเปล่า เฮ้ยถ้ามันซื้อไม่ได้จริงๆนี่ ชิบหายเลยนะเนี่ยดูดน้ำไม่ได้เลยนะเนี่ย เออโอ้โหรถอย่างช้าเลย โอ้แล้วมันมีไอ้นั่นอยู่เออสายยางสายยาง ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ผมว่าไม่น่าใช่แล้ว ผมว่าน่าจะเป็นบั๊กมากกว่าว่ะทุกคนน่าจะต้องเข้าเกมออกเกมเข้าใหม่อ่ะดูดูดูจากทรงละ นะครับผม ถ้าออกเกมเข้าใหม่นี่คือต้องปิดคลิปเลยนะเพราะว่ามันน่าจะเด้งเด้งร้อย เด้งร้อยแน่นอนครับผมนะน่าจะเด้งร้อยคือผมเอาออกหมดแล้วเนี่ย ออกให้หมดแล้วหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ยมันยังมันยังซื้อไม่ได้อีกเลย นะเห็นไหมมันยังซื้อไม่ได้เลยเนี่ย ปึ๊บนะซื้อไม่ได้ มันบอกว่าแบบมีสิ่งกีดขวางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งแบบ เอ่อมันก็ไม่มีอะไรกีดขวางแล้วมึงมึงอะไรกีดขวางมึงเนี่ยฮะ เออเฮ้ออะไรครับเนี่ย แม่อะไรก็ไม่รู้กีดขวางเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราจะ <coughs> ย้ายรถไปหน้างานก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ คือเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากัน <laughs> คลิปหน้าอีกแล้วเหรอจ้า คลิปหน้าอีกแล้วเหรอจ้า นี่นี่เพราะว่ารถคันนี้มันดูดได้อยู่แล้วนะเพราะว่าเราก็เคยทดลองการดูดมาให้ดูแล้วนะครับผม ขออนุญาตเติมน้ำมันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เติมน้ำมันนะครับผมครึ่งถังนะครับไม่เอาเต็มถังนะเอาเต็มถังผมไม่จ่ายนะ โอเคนะผมเต็มถังไม่จ่ายเจ๊เอ่อถังน้ำมันเราอยู่ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้หรือทางนี้วะเนี่ย อ๋อเติมได้สองทางเหรอ สองทางก็บ้าแล้วเติมได้ทางเดียวดิ เติมได้ทางนี้ดิโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ๊ผมไม่เติมก็ได้นะผมไปละเออ ผมไปแล้วไม่เติมละไม่เติมละเจ๊ไม่เติมละ <laughs> กวนตีนเจ๊ไปเลยเลย โอ้โหดูน้ำวันแรกครับผมก็มีปัญหาเลยนะคนนะเอาค้างค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยค้างได้ไงวะ ดูน้ำวันแรกก็มีปัญหาเลยอะไรวะเนี่ย มันมีปัญหาอะไรมากมายไก่กล่องวะเนี่ย นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะไปเอาไปดูดนะทุกคนเราจะไปดูดกันนะครับ มูซิงซิงเลยซิงซิงจวดไปเลย นี่ต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผม มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ <coughs> มาแล้วลูกจ๋อเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาทิ้งลงคลองนี้นะทุกคนนะถ้ามันทิ้งได้นะ เราจะเอาน้ำมาทิ้งลงคลองนะครับแล้วก็ถ้ามันดูดได้ก่อนเถอะเอาให้มันดูดได้ก่อนเถอะ คือยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะดูดได้หรือเปล่านะ แล้วก็ถ้าดูดได้มันจะลดไหมแล้วถ้ามันลดมันจะกี่วันมันจะลดจะกี่ชั่วโมง เอออันดับแรกนี่เอาซื้อสายยางให้ได้ก่อนเถอะ กูซื้อสายยางให้ได้ก่อนเถอะเออ อันดับแรกนะ เหมือนจะมาผิดทาง เหมือนผมจะมาผิดทางเนอะ คือไอไอบ่อมันอยู่ข้างบนนี้นะทุกคนนะ เอ้ยหรือว่าเราจะแบบต่อจากข้างล่างดีวะ คือบ่อมันอยู่ข้างบนแค่นี้นะครับผม แต่ว่า แต่ว่ามันมันไม่มีทางขึ้นไปนะครับคือรถเราต้องวิ่งอ้อมไปนู่นอ้อมมานู่นมานี่เลย ไปถ้าไปเส้นนี้คืออ้อมเหมืองนะทุกคนแต่ถ้าไปเส้นนี้ก็มันจะอ้อมแบบ อ้อมไกลอ่ะไกลมากๆเลยอ่ะนะครับผมเดี๋ยวเราลองลัดดูนะ ผมลองลองลัดดูก่อน ลองลัดดูก่อนว่าจะลัดได้หรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้เราเดินทะลุอ่าลวดหนามได้ <laughs> แต่ไม่รู้ว่ารถมันจะทะลุได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกันนะผมมาดูกันมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันเลยมาดูกันเลย เนี่ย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  เนี่ยตามจริงมันควรที่จะไปได้นะทางเส้นเนี้ย เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้แบบเราเดินทะลุลวดหนามได้เนี่ยเนี่ยเราเดินทะลุได้เราคิดว่ารถจะทะลุได้ปะ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงจะติดดิ เฮ้ยอย่ามาตายน้ำตื้นดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอา เออขยับดีขยับดี ขยับดีเออโอ้โหโอ้โหขยังชั่วโอ้ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรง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  เอาตรงตรง เอาตรงดิเออนั่นแหละต้องพ่อหนุ่มคนนี้ <coughs> มันต้องพ่อหนุ่มหูถ้าเราไม่อันมาตรงนี้หูเราวิ่งอ้อมแบบไกลจัดๆเลยอ่ะ ไกลมากเลยอ่ะไกลแบบไกลจัดๆเลยอ่ะทุกคน โอเคนะผมเราจะดูดน้ำบริเวณตรงนี้นะครับผมนี่ โอเคครับผมอันนี้มันสามารถกดอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ กดอะไรได้บ้างเนี่ย ดูดน้ำได้ปะ กดอะไรได้บ้างเนี่ย เออ กดอะไรไม่ได้เลยว่ะเอาค้างอีกแล้ว กดอะไรไม่ได้ทุกคน มีแต่เลื่อยนะไอตัวนี้กดอะไรไม่ได้นะทุกคนนะ โอ้โห <coughs> นี่ครับผมเราจะ ดูดน้ำนะครับหวังว่ามันน่าจะมีปลานะครับผมนะ คิดว่ามันน่าจะมีปลาอยู่ในนี้นะครับผมนะ เออว่ะนะครับเดี๋ยวเราจะดูดน้ำแล้วก็กำจัดวัชพืชนะครับผมนะ อ่ามันจะมีพวกเศษไม้พวกอะไรเต็มไปหมดเลยนะในนี้นะเดี๋ยวเราแมคโครมา ลอกมาหาปลาอะไรก็ว่าไปเนาะนะผมนะสำหรับคลิปนี้ขออภัยด้วยแล้วกันที่มันซื้อสายยางไม่ได้นะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผมนะ ก็เราก็ย้ายมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่ ย้ายมาเรียบร้อยแล้ว ดูดน้ำบ่อใหม่ครับทุกคนครับดูดน้ำบ่อใหม่นะผมนี่ ดูดน้ำบ่อใหม่กันเลยดูดน้ำบ่อใหม่กันเลยฮ่าฮ่าฮ่า ดูดน้ำบ่อใหม่นะครับผมนี่จะจวดกันเลยนะครับผมนี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะ อันนี้คือเกมค้างนะกด <laughs> กดแคปภาพปุ๊บเกมค้างทันทีเลยบ้าเออ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูดกันนะครับผม บ้ามันจะดูดได้เปล่าเดี๋ยวไปซื้อสายยางมาแล้วก็ดูดกันเลยเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับไป